สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม
สวัสดีครับ
แฟนเพลงแฟนหมอลำช่องกานต์ชัย ลําเพลิน
ครับ
Official มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วรอบดึกรอบดึก และมื้อนี้พิเศษสุดครับ
ครับผม
เป็นไพ่บ่ได้ครับ สวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับผม สวัสดีครับ <laughs> อย่ามาไหวน้องมันอายุสั้นเด้เออ
บออัน ผู้ลางคนก็สิงงว่าเอาอันคือคือเอิ้นหัวหน้าครับนี่ครับหัวหน้าหัวหน้าทีมงานคนรุ่นใหม่เก่าครับผมเคยอยู่นำกันเนาะป
ครับ ครับผม ครับ ตั้งแต่ปีสี่ห้าสี่หก
ี สี่ห้าสี่หก
ครับ ครับเฮ็ดหมอลำหมู่นำกันเฮ็ด
นะครับผม เฮ็ดเฮ็ดหมอลำหมู่นำกันสื่อวง ทีมงานคนรุ่นใหม่เด่นชัยวงสามารถ
ครับผมเริ่มตั้งต้นนำกันเลย
ศิล เลื่อนตั้งตนนำกันผู้ลางคนก็สิถามว่าไผนี่ครับนี่แหละครับ
อืม
เจ้าของผลงานเพลง
อ้ายมีเขาแต่เจ้ามีอ้าย
แล้วก็เพลงหยังเกาะมามา
น้ำตาบักหน้าโง่
น้ำตาบักหนาโง
ครับผม
นะครับผม เคยอยู่นำกันครับพี่น้อง
ครับ
เอ้ย
สู้นำกันจนว่าแต่กี้ก็
ดีใจ ดีใจดีใจครับ
ไปนอนนำร่มไม้สู้ร่มนำกันล่ะแต่กี้แบบว่าเราไปพักแรมเนาะอ้ายเนาะ ไปพักแรมไปออกทัวร์แต่กี้น่ะแบบว่าติดป้ายไปไปงานปิดวิกครับผม
แมน ละ นี่เป็นคนเป็นคนขอสถานที่
เลี้ยง ครับ
ครับ เพราะว่ามีความรู้ แต่ว่าไปไปบ่รอดครับเงินหมด
ครับครับ
<laughs>
เงินเบิดก่อน
เงินหมดก่อน
เงินก็เบิดบ่เบิดจั่งใดลงทุนบักหลวงบักหลายเราไปเราไปปิดวิกนั่น
เนาะ
มันขาดทุนครับพี่น้อง ไป
แต่ว่าเขาก็เก่งนะไปปิด
สิบ
ไปปิดทางอุดรอุดรเขาก็เก่งอยู่เนาะคนก็เบิ่งอยู่เลยเนาะ
แม่น สิบงานสิได้กำไรอยู่ดอกประมาณเงอะ
สองสองอะ
สองงานงานหนึ่งนี่ล่ะแปดนั่นขาดทุนเบิด
เพราะว่าสมัยก่อนนะครับผมโลกโซเชียลมันมันบ่คือสมัยนี้
ครับ
เพราะว่าเชื่อบ่พี่น้อง แต่ละอำเภอเนี่ยป้ายประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ป้าย
ครับ
คนจั่งสิรู้แต่ปานนั้นคนก็บ่ทันรู้อยู่เนาะต้องมีรถแล่นโฆษณา
แม่นแม่นแม่น
สมัยซุมื้อนี่ครับลงเฟซลงหยังแป๊บเดียวบ่ต้องติดป้ายก็ได้แล้วนะครับ
แม่นแม่น
ซึ่งแตกต่างกันหลายนะครับผม ขอบคุณหัวหน้าเด่นชัยนะครับ
ครับ
ที่มาเยี่ยมยามทำข่าวมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเรียนอยู่อ่า
ครับ
อุบลเพิ่นก็เลยมาเออ
ครับใกล้บ้านใกล้บ้าน ผมก็ดีใจครับ ก็เลยมาแวะ มาแวะไอ้กานต์ชัยมาแวะหนุ่มโจ
ครับ
ครับมาแวะอ่ายายแหลมยายจื้นว่าหันคุยกัน
อืม
นะครับ คุยกันบักอย่างหลายเลย ผมกับนี่ละอ่อนอวยอยู่หลังเวทีนั่นแหละช่วงนี้ครับ
เอาเอาบ้านอยู่ไสก่อนนี่
นี่ครับอยู่อ่าบ้านผมอยู่ตำบลอ่าอ่าตำบลขามใหญ่นี่มันตำบลกุดลาดมันก็ใกล้ๆกัน
เออ
ใกล้ๆกันบ่ไกล
ใกล้ใกล้กันหม้องที่เราอยู่แต่ก่อนบ่
ใกล้กันตำบลขามใหญ่คือกัน แต่ก่อนก็อยู่ตำบลขามใหญ่
บ่ บ้าน
มาอยู่ซุมื้อนี้ก็ตำบลขามใหญ่
มันเป็นหมู่บ้านบ่อยู่ทางนั้น
เป็นเป็นบ้านจัดสรรครับหมู่บ้านสาลิน
อืมอืม
ครับอยู่หมู่บ้าน
อ่ะพี่น้องครับ ขอบคุณความฮักความแพงนะครับ ในช่องกานต์ชัยลําเพลิน
ครับ
Official ผู้ลางคนถามว่าอ่าไอ้เด่นชัยเลาเฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อนี้อะ
ครับ ตอนนี้ผมเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าอะไหล่รถยนต์จากประเทศจีนครับ
อืม อืม
นำเข้าอะไหล่รถยนต์จากประเทศจีนเฮ็ดเกี่ยวกับระบบ อะไหล่ระบบน้ำมันของรถดีเซลบ้านเรานะครับ
อืม
พวกวีโก้ ดีแม็ก พวก อ่า บริษัทโตโยต้านะครับ นิสสัน อีซูซุ ฟอร์ด นะครับเฮ็ดตัวนี้เป็นหลักครับ
เออพัก พักการรำไปสองปีนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มีข่าวดีครับพี่น้อง ตอนนี้สิกลับมาลำซิ่งอีกแล้ว สิกลับมาลำซิ่งอีกแล้วนะครับผม บอกแล้ว
กลับมา
สายเลือดหมอลำมันไปไสบ่ได้
ครับ เพราะว่าคิดฮอดเวทีครับเจ้าภาพเพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็ผู้ลางคนเพิ่นก็ต้องการอยากแบบว่า
แม่น
มาลำให้ฟังแหน่จั่งซี้นะ มาลำแหน่ มาลำรับเชิญได้บ่ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ตอนแรกก็ไป ไปได้ครับ เพราะว่างานทางด้าน
อืม
อ่า บริษัทอะไหล่รถยนต์ผมก็อยู่ตัวแล้ว ครับผมก็เพราะว่าวางงานให้ลูกน้องเฮ็ดแทน
อ๋อ
แทนได้แล้ว
บาดนี้ก็สิจวดจ๊าดฟาดบึ้ม
ครับ ครับ
หน้าเวทีพ้อกับเด่นชัย วงศ์สามารถ ผู้ใดสนใจ
ครับ
ผู้ใดมีการมีงานขึ้นบ้านใหม่เอาเสาลงหลุม งานบุญผะเหวด งานบุญเดือนหก งานบุญเดือนสี่ปีหกห้าหกหกก็ติดต่อได้ครับ
ครับ
เบอร์โทรอยู่ที่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์
เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์หกแปดสาม หรือว่าเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ผมก็ได้ครับ
เฟซบุ๊กครับผม
เด่นชัย วงศ์สามารถ ท็อปไลน์
ครับผม และที่สำคัญที่สุดครับพี่น้อง พึ่งเฮ็ดช่อง YouTube ไปหมาดๆนะครับ
ครับผม
ช่อง YouTube ไปหมาดๆ ผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งเข้าไปกดติดตามในช่องของ
ครับ เด่นชัยไลฟ์สไตล์ครับผม
ภาษาไทย
ภาษาไทยครับพิมพ์ภาษาไทยเลย
ครับเด่นชัยไลฟ์สไตล์นะครับผม
ครับ
สิมีความม่วน
ครับ หลายรูปแบบครับว่าไลฟ์สไตล์
บอก บอกบ่ได้ครับแล้ว
ครับผม
แล้วแต่เลามัน <laughs> มันเลาหยัง
<laughs> ที่บอกบ่ได้นี่บ่แม่นว่าบ่มีหยังให้เบิ่งหลายเดะแต่ว่าที่ให้เบิ่งที่ว่า
แม่น
อ่า คือแล้วแต่สิมันน่ะนะพี่น้องครับ
แล้วแต่มันลางมื้อก็แต่งตัวบ้าบ้าบอบอ
ครับ
ลางมื้อก็กินข้าว ลางมื้อ
ครับ
มันมันมันหลายสไตล์อีหลีนะครับ
ครับ
จั่งใดก็ฝากพี่น้องเข้าไปกด อ่า Subscribe นะครับผมเด่นชัยไลฟ์สไตล์นะครับผม
ครับ ครับผมช่วย
อืม
อ่า มื้อนี้ก็มา มา มา มารั่วอยู่หลังเวทีนี่ก็ได้หลายคลิปอยู่
อืม เออ
ได้หลายคลิปอยู่กับ
แม่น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 
บ่าวโจกับยายแหลม มายายจื้น แล้วก็มาอ้ายกานต์ชัยนี่ล่ะ
แม่น
นะครับผม ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับผม ฝากพี่น้องช่วย ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ช่วงนี้ซุปเปอร์สตาร์ตลกสองคนกำลังขึ้นนะครับ ยายแหลมกับยายจื้นกำลังเล่นตลกอยู่
อืม
ยายจื้นก็ ก็ ก็เพิ่งมาอยู่ได้ห้าหกงาน
อา
อืม
ถือว่าสุดยอด
ครับ
ถือว่า ถือว่าเป็น เป็นที่มิติที่แฟนเพลงอยากเบิ่งอยากเห็น
แม่น
อยากเห็นยายแหลมกับยายจื้นนี่ขึ้นเวทีเล่นนำกันอีก
หลังจาก
ครับ
เว้าก็เว้าเนาะ หลังจากเพิ่นอยู่เสียงอีสานมันก็เป็นตำนานเนาะ
อืม
ยายแหลมยายจื้นมันเป็นอิหยังที่คู่กันอีหลี คันว่าเป็นข้าวก็ต้องเป็นแจ่วกับผัก
อา
เออ แล้วบัดนี้มาพ้อกันอยู่วง อ่า บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อะไรจะเกิดขึ้นให้พี่น้องติดตามเบิ่ง
ครับ
ติดตามชมในฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหน้านะครับพี่น้อง อย่าถิ้มอย่าปะกัน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าอั่น
เออ เป็นหยังคือ คือเอาออกคักแท้
<laughs> เอาออกจั่งใด อั่น ยายเซียนเลา อั่น ขึ้นสวรรค์ก็เลย
<chuckles>
อั่น บวชให้เลาพี่น้อง
เออ ครับ
พี่น้อง อั่น แฟนคลับยายเซียนหลายหลายเดะอยู่ในนี้
แม่นบ่ ครับผม
แฟนคลับ แฟนคลับยายเซียนหลายหลาย
แต่ว่ามื้อ มื้ออีแม่เลาเสียผมก็บ่ได้เมือ
แม่น
มีแต่โอนเงินไปช่วยไปไปไปเฮ็ดทำบุญนำแม่
แม่นทำบุญ
ไปให้กินทานนำเลานะครับผมผมก็บ่ได้เดินทางไปมื้อนั้นก็ยากแหน่จักหน่อย
ครับ หลัง อืม หลังจากที่บ่ได้พ้อกันตั้งแต่ อั่น ปีสี่หก สี่ห้า สี่หก ปีบ่แม่น ห้าห้า ห้าหก ตั่วเนาะ
ห้าห้า ห้าหกอือแม่น
เออห้าห้า ห้าหก
ๆ ๆ ๆ
ห้าห้าหก ก็บ่ค่อยได้พ้อกันแต่
ครับ
คุยแชตคุยหยังกัน
ครับ
เรื่อยเรื่อยอยู่นะครับ
ครับ
<laughs> โอ๊ย คิดฮอดความเก่าความหลังแต่แต่กี้
แม่นแม่นครับ ลางเทื่อก็คิด คิดพ้อว่าตอนนั้น โอ้ คิดไปเดะ คันแม่นว่า โอ้ ทุนหลายกว่านี้คือสิอยู่ได้อยู่ดอก คือสิอยู่รอดอยู่ดอกจั่งซี้นะ
เนาะ
แต่ว่าพอไปพอ
เนาะ
เอาไปเอามาบัดนี้มาเฮ็ด กลับมาเฮ็ดเพลงแหน่ เฮ็ดวงหมอลำซิ่งแหน่ก็เพลงมันก็ดังขึ้นแหน่ช่วงหนึ่ง
อืม
ผมก็ลืมไป
ก็ เออก็เลย
ก็ลืมไปกลับมา เออ มีกำลังใจต่อสู้ สู้ สู้ สู้ไปในมิติใหม่อีกครับพี่น้องครับ
แม่น ตอนนี้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ก็สิพากันเฮ็ดอีกอยู่ครับ
เออพากันเฮ็ดอีกอยู่ดอก
ได้อีกจักยี่สิบสี่ล้านนี่เนาะ
<laughs>
สิพากันเฮ็ดอยู่เดะ
ครับ
เอ้า หมอลำทางอุบลบ่ทันมีเด้อหมอลำหมู่
ๆบ่มีครับ บ่มีมี
บ่มีบ่มี
มีอาจารย์หลายหลายท่านเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อนั้นเห็นเขาอิหยังบัวอิหยังหั้น
หือ
ที่พวกไอ้เกินไอ้อ้อมันไปรำมื้อนั้นแหม บัวอิหยังหมอลำหมู่หั้นแหม
อ๋อ จั่งว่า จำบ่ได้คือกัน
บ่ ช่วงประมาณอาทิตย์ที่แล้วหรือสองอาทิตย์ที่แล้วนี่แหม
บ่
บัวอะไรน้อ เห็นเขาแต่งตัวเป็นหมอลำอยู่เดะ เออกับพ่อ
บ่
พ่อสลาดกับอิหยังนี่แหม
อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ
แต่ว่าเขาสิเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดแบบบ่จวดหั้นนะ ประมาณบ่จวด แต่ว่า
อือ
อั่น หมอลำนั่นสาวน้อยจวดอย่างเดียวครับพี่น้อง
จวดอย่างเดียว
จวดอย่างเดียว จวดอย่างเดียว เอ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม
เต้ยเป็นเต้ย
มื้ออื่นก็สิเดินทาง
ไปไสมื้ออื่น
มื้ออื่นเพิ่นมีงานรับเชิญอยู่สารคาม
อ๋อ
วันที่สิบสี่อยู่ที่บ้านเชียงยืน
ครับ
บ้านเชียงยืน
มันเชียงยืน
ที่พอ เราพ้อระเบิดเรานี่
ที่ ที่พ้อระเบิด แม่นๆระเบิดลงข้างตู้ลำโพง
ที่พ้อระเบิดนี่ บ้านเชียงยืน แล้วมื้ออื่นวันที่สิบสี่นี่ ที่แม่สมหญิง
ครับ
พี่มนต์ แม่ต๋อยที่
อา
ที่ไปหั้นนะ
อา ๆ
อืมนี่นี่แหละวันสิบสี่
ครับผม โอ
สิบห้า อ้ยู่สะไค หนองคายนะครับผมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ใกล้หม้องใด อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจ ถ้าปกติถ้าบ่มีโควิดนะ
ครับ
ไม่มีวันหยุดจนถึงหลังสงกรานต์
ครับ โอ้
บ่มีวันหยุด งานเพิ่นหลายอีหลี
งานหลายงานแน่นพี่น้องครับดี
งานแน่นอีหลี
ดีอกดีใจนำทีมงานที่เพิ่นบูมสร้างตนสร้างตัวขึ้นมาในช่วง ในช่วงนี้แบบว่าถือว่าสุดยอดแล้ว ถือว่าอันดับหนึ่งแล้วล่ะเนาะครับ
สุดยอด อีกอย่างเนาะ โลกโซเชียลมันก็ช่วยได้หลายครับ
ครับ ๆ
ส่ำว่าเรามี เอ่อ สื่ออยู่นำมือ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราสิเฮ็ดให้มันเป็นบ่เท่านั้น
ครับ
บางคนก็ถือไว้ซื่อซื่อ นี่คือนี่แหละถือไว้ซื่อซื่อ
<chuckles> คือผมสิไปซื้อ ยูทูบผมสมัครมาได้สามปีเดะ เชื่อบ่
คุยกันตั้งแต่งานเปิดวงไหมไทยสองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
ว่าให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้น
ผมเปิดแต่ก่อนหน้าพู้นอีก
บ่
แม่น แต่ว่าบ่ได้อัปจักเทื่อ
ฮัก บ่
มาอัปสี่ อัปครั้งล่าสุดนี่สี่เดือนที่แล้วนี่ คลิปนี้ แล้วก็ตัวนี้สิบเดือนที่แล้ว จนหนุ่มโจมาเห็นว่าอ้ายเจ้าเฮ็ดหยังอยู่
เออ
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าเอาไว้หยังนี่เจ้าเอาไว้หยังฮอดสี่เดือน
อืม อืม
ข้อยงึดเจ้าแรงเจ้าเจ้าคือบ่อัปจักเทื่อเลาว่ะ
เออ
เลาจับอัดคลิปว่าหั้น
แม่น นี่ล่ะเขาว่า
<laughs>
อั่น บางทีบ่รู้เนาะ
ครับ
ไม่รู้นะ ต้อง ต้อง ต้องมาถามผู้รู้นะ คือ คือบอสเลานี่สุดยอดอีหลี
<chuckles>
คือเลา เลาเป็นผู้นำด้านนี้เลยล่ะ
อา ๆ
โซเชียลจั่งซี้นะครับผม
แม่น ๆ
อ่า ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผม
ครับผม ฝากเด่นชัย
เคาะ
วงศ์สามารถกับช่องเด่นชัยไลฟ์สไตล์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
เออ เข้าไป เข้าไปกดไปเด่นชัยไลฟ์สไตล์นะครับผม
ครับ ครับ
หรือว่าเข้าไปในเบิ่งเพิ่นใน YouTube ก็ได้ นี่แหละเจ้าของผลงานเพลง
อ้ายมีเขาแต่เจ้ามีอ้ายกับน้ำตาบักหน้าโง่ครับ
อ้ายมีเขาแต่เจ้ามีอ้าย น้ำตา แทงเอียน แทงเอียนครับบ่เนี่ยแทงเอียนครับ
แทงเอียนก็แม่น อา
แต่งให้อ้ายร้องแหน่จักเพลง
เอาติล่ะ <chuckles> เอา
เอาอีหลีเดะ
ๆ จัด ๆ ๆ ๆ
เอา เอา สิ สิร้องเพลง
เออ
หน้าจั่งซี้สิร้องเพลงแนวใดหนิ
ได้เบิด
เนาะ
เออ ได้เบิดได้เบิด
เพราะว่าเราให้พี่น้อง เราให้แต่พี่น้องเราฟังนี่ห้าหมื่นคนเพิ่นสิช่วยแชร์อยู่ตั่ว
อา แม่น ๆ ๆ
เอาจั่งซี้ซะ สิตั้งชื่อเพลงให้
อา
เอาอีหลีเดะนี่
ชื่อ เออ เอาตั้งชื่อเพลงมา
รักเน่าเน่าของเราสองคน
เออ ดัง <laughs> จั่งซี้ล่ะ เว้า เว้าจั่งซี้ล่ะ ยั่วให้กำลังใจกันอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่เฮ็ดหมอลำหมู่คือกัน
รักเน่าเน่าของเราสองคน
อา โอเค ๆ เดี๋ยวแต่งให้
อันนี้เป็นโจทย์เดะ เพราะว่า
<chuckles>
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีสัญญากับค่ายเพลงนะครับเพิ่งหมดไป
ครับ
อ่า หว่างธันวาที่แล้ว
อาครับ
กับค่ายนาทาม
อืม
เซ็นไปห้าปีหมดแล้ว
ครับ
รักเน่าเน่าของเราสองคน
โอเค จั
นี่
ด ๆๆ
อีหลีเดะนี่บ่ได้
โอเคๆ
เอาขอเป็นอินดี้ ขอเป็นอินดี้
ได้ ๆ
ขอเป็นอินดี้นะครับ อ่ะพี่น้องครับ
เอา ๆ ลาพี่ลาน้องก่อนช่วงนี้
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ดีใจหลายครับผมที่พ้อหัวหน้าเก่านะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทุกการติดตามนะครับผม
<chuckles> ครับดีใจๆครับ
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับหัวหน้าสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ๆ ๆ